สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันใน map Grow a Garden นะครับ ไม่รู้ผมลืมชื่อหรือเปล่า แต่คราวนี้ผมสงสัย อันนี้มันคืออะไร แล้วทำไมอยู่ๆตัวละครผมเต้นแบบนี้ อะไรวะ โอ้ อะไรเนี่ยทำไมพื้นมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อะไร ผมงง แล้วก็มีข้อความอะไรวะ แล้วก็อีกอย่างที่ผมงงแล้วก็คือทำไมคนมันมาเล่นแบบนี้เยอะจัง 10 ล้านคนน่ะ หรือเปล่าวะหรือผมดูผิดอุ้ยแต่มันคนเล่นเยอะมากเลยนะครับ ว้าว โอเค เออเนี่ยเต้นกันหมดเลยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยแต่ตอนนี้เรามีเงิน9นะครับ เดี๋ยวเราต้องขายก่อนสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ดิขายทั้งหมดเลย นี่นะครับ ขายไปหมดเลย แล้วก็ ซื้อสตรอเบอรี่ เอ้ยยังไม่ได้เอาแครอทไปก่อน2อันแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวซื้อไม่ได้ อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงเนี่ยนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค อันนี้นะครับสตรอเบอรี่ โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสตรอเบอรี่ ว้าว แครอท เมล็ดพันธุ์แครอทปลูกไปนะครับ คราวนี้อะไรเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ คราวนี้ผมงงมาก มันเกิดอะไรขึ้น มา เราจะมาขายกันเลย อุ้ย ไอ มีอะไรข้อความอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ มาบังหน้าจอผมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเคมา ขายทั้งหมดเลย รวยเละ โอ้แต่แสงโคตรแยงตาเลยนะครับ ไอแสงอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยบลูเบอรี่ tomato มีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราจะซื้อสตรอเบอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ เอามาสัก 2-3 มัน นี่ประมาณนี้นะครับ ไปปลูกต่อนะครับ นี่นะครับ โอ้โห แต่มันโคตรลายตาเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับ เก็บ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 ไปนะครับ โอ้ย ฟาร์ม โคตรเยอะเลย เก็บไปนะครับ นี่ด้วย เก็บไปให้หมดเลย โอเค แล้วก็ไปขายนะครับ แล้วทำไมมันต้องเป็นท่าเต้นด้วยวะ ดูดิทุกคนเต้นกันหมดเลยนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ คนนี้ก็เต้น เราก็เต้นนะครับ โคตรลายตา อ๋อ มีคนเปิดเพลงนะครับ อ๋อ มันก็เลยแบบนี้ อุ้ย สวนเขาสวยนะครับ ดูดิ ว้าว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เก็บสตรอเบอรี่อุ้ย เก็บ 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 เก็บแล้วไปขายต่อนะ โอเค เรียบร้อย มา ทีนี้เราก็มาซื้อเมล็ดบลูเบอร์รี่ เอาไปที่สวนเรากันนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ว้าว มันโตแบบนี้เลยนะครับ มา เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันต่อนะครับ ASMR อุ้ย พี่ชายจะขโมยผลฉันเหรอ พี่ชายจะขโมยผล โอเค แล้วก็ไปขาย มันก็ดูไม่มีอะไรเลยครับ ทำไมเกมนี้มันมีคนเล่นเยอะจัง โคตรเยอะเลย แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่ แครอท เอาไปที่สวน ปลูกแครอท แครอท แครอท แครอทนี่ปลูกโตไวมากนะครับ เก็บได้เลย นี่นะครับ อุ้ย เก็บ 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 อันนี้ด้วยนะครับ สตรอเบอรี่ เก็บไป นี่นะครับ ปลูกตรงกลางนี่ด้วย นี่ด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่มีผลผลิตนะครับ ไปเราไปขายแครอทกัน สตรอเบอรี่ด้วย อ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เราก็ได้เงินมาแล้ว โอ้นี่สวนโล่งเลยนะครับ เรามาดูสวนคนอื่นกัน ว้าว ก็นี้นะครับ ก็สวย อุ้ย อะไรวะนั่น โอ้โห อะไรวะ มันคืออะไรอะทุกคน อุ้ย อ๋อ ผู้เล่น ผู้เล่น แล้วนี้คืออะไร เกียร์ อะไร ไข่ของสัตว์เลี้ยง แล้วนี้อะไรเอ่ย เรามาดูของคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว้าว โคตรสวยเลย เรามาดูสวนเรา <coughs> เมื่อไหร่จะเจอสตรอเบอรี่อันใหญ่ อยากได้สตรอเบอรี่อันใหญ่ครับทุกคน เก็บไป เล็ก เจอแต่เล็กนะครับทุกคน เก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บให้หมดนะครับ เก็บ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 อุ้ยนี่ไงนี่ไงบลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอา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  เกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหข้อความอะไรผมตามไม่ทัน เดี๋ยวเราจะขาย นี่มาดูกันนะครับว่าเท่าไหร่ 0.27 กิโลกรัม อันนี้เท่าไหร่ โอ้ก็ราคาดีอยู่นะครับ มาขายให้หมดเลย แต่ผมจะเก็บตังค์ไว้นะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนผมเงินพออะไรบ้าง อันนี้นะมะเขือเทศไปที่สวนกันอุ้ยมีผึ้งนะครับ อุ้ยว่าแต่ผึ้งของใครเนี่ยทำไมมันมานี่ โอ้ยอะไรเนี่ยสีทอง โอ้เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ อะไรไม่รู้นะครับ นี่ไงสตรอเบอรี่สีทอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผึ้งแน่เลยเพราะผึ้งโอ้โห มันน่าจะทำให้มีมูลค่ามากขึ้นนะครับ โอ้ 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 thank you หลายๆเด้ออ้าย thank you thank you thank you ปลูกไม่ได้นะครับเอาสตรอเบอรี่มาปลูกไม่ได้ โอ้บลูเบอรี่ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาลอง tomato มะเขือเทศของเรากัน อ่ะ แล้วก็รอมันโตนะครับ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เอาไปขายกันเริ่มจากมาดูกันสตรอเบอรี่สีทอง ได้เท่าไหร่กันนะครับ ฉันจะขายนี่ โอ้โหก็เยอะอยู่นะครับโอเค มาต่อมา เรามาดู อะไรอีกดีนะครับมันมีอะไรขายบ้างโอ้ ไผ่โอ้อะไรเนี่ยอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ยทำไมอันนี้มันเปลี่ยนสี โอ้ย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 แรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงเมื่อกี้ข้างบ้านขอไปนะอะไรอะไม่ผล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างวะ เออ อย่าบอกนะเกมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันตั้งใจทำระบบให้เป็นแบบนี้ อะไรวะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นผมแค่ไม่ได้เล่นนานนะครับผมไม่รู้เลยว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้อะไรเนี่ยสีเขียวๆอ๋อที่ผมปลูกไว้ เออไม่น่ากระโดดเลยไม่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย อย่าบอกนะถ้าไปด้านบนแล้วจะตายเลย เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่นะจะโดนรูดนี่วาร์ปกลับมาการ์เด้นนะครับ โอเค หายไปแล้ว เก็บต่ออย่างสงบสุข อันนี้อะไรสีทอง สตรอเบอรี่ ว้าว thank you thank you thank you อะไรอีกเนี่ย ตัวอะไรวะนั่น โอ้ยตัวอะไรวะ พี่ชายปล่อยให้ฉันได้สงบสุขขายทั้งหมดเลย มันบอกว่าขอบคุณเลย อ่ะ ช่างมันครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษขายนะครับ อ่ะ ซื้อมะเขือเทศไป แล้วก็ปลูกอีกรอบ แล้วก็เก็บนะครับบลูเบอรี่โอ้ทำฟาร์มช่างสงบสุขจริงๆ แต่รอบข้างแม่งโคตรไม่สงบสุขเลยนะครับ ดูดิ ตัวอะไรวะนั่น เป็นลิง แล้วก็ด้านหลังเป็นแสงอาทิตย์ Enjoy your summer event คืออะไร อะไรวะ โอ้โหโหโห สีทอง อะไรวะเนี่ย สตรอเบอรี่สีทอง สตรอเบอรี่สีทอง โหครับพี่ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ว้าว ดูนี่สิทุกคน ว้าว เยี่ยมไปเลย โอ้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 สีทอง สีทอง อุ้ย เก็บเก็บเก็บนะครับ รวยรวยเละรวยเละ มา เราไปขายกันนะครับ มาดูกันทั้งหมดนี้จะได้กี่บาท เอ้ย ได้เท่าไหร่ 1,000 กว่า ก็ดีนะครับ โอ้ย รวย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 นะครับ ผมรวย โอ้ย โอ้ อะไรวะนั่น ไอ้ลิงนั่น อะไรของมันวะบลูเบอร์รี่นะครับ โอเค Your Seed Go Shop มาก่อนใครเลย ไหนพี่ ผมต้องแย่งสักคนซื้อให้ได้ไม่มี ไม่มี อ้าว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ซื้อบลูเบอร์รี่ไปสัก2อันแล้วกันนะครับ มาดูกันมันจะมี โอ้ยผมปิดไม่ได้ โอ้ยมันบัง มันบัง มันบัง พี่อย่าบัง เออ อย่างนั้นแหละ Good boy อุ้ยเป็นสีทองด้วย ไหนว่าบลูเบอร์รี่ ไหนวะบลูเบอร์รี่ที่ซื้อมานี่ไง
เมล็ดพันธุ์บลูเบอร์รี่ที่ซื้อมา
แล้วก็มีบลูเบอร์รี่สีทองนะครับ โอ้ thank you มากนะผึ้ง โอ้ ของใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆโคตรรวย ว้าว ฟาร์ม ฟาร์มเลย นี่นี่นี่นะครับทุกคน ฟาร์มไปนะครับ โอเค เกมมาขายกันได้เท่าไหร่ เกมมันก็มีอยู่แค่นี้ทำไมคนมันเล่นเยอะจังวะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับสำหรับตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ โอ้ยดูผึ้งตอนนี้กลับไปเป็นปกติแล้ว โอเค บ๊ายบาย เย่